ผมกิติพันธ์เอกปัชชาครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพสาขาการถ่ายภาพและภาพยนตร์ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ก็ศึกษาต่อปริญญาโทครับ ด้านนิเทศศาสตร์เหมือนกัน MemoLetBank เกิดขึ้นจากความตั้งใจของผมที่อยากจะ เ, เก็บรักษาความทรงจำบางอย่าง ที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคนก็ได้ ก็เลย ตั้ง MemoLetBank ขึ้นมา โดยชื่อของ MemoLetBank เนี่ยมาจาก การรวมกันของคำสามคำนะฮะ คำแรกก็คือคำว่า Memo มาจากคำว่า Memory นะครับ Memory ก็คือความทรงจำนั่นเอง ส่วน Let เนี่ยมาจากคำว่า Letter ก็คือจดหมาย และ Bank ก็คือธนาคารตรงตัวครับ ธนาคารที่เก็บรักษาจดหมายความทรงจำ เราต้องการจะเก็บรักษาดูแลจดหมายหรือเอกสารหรือข้อความสำคัญของคุณ แล้วก็ดูแลมันเป็นอย่างดี และจะส่งให้กับ ผู้รับนะฮะให้ถึงมือเขา ตามวันและเวลาที่คุณต้องการ นี่คือหน้าที่ของ MemoLetBank ครับ ลูกค้าของ MemoLetBank สามารถเป็นได้ทุกกลุ่มเลยครับ คุณอาจจะเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งหรือว่าผู้ใหญ่คนหนึ่งที่อายุมากแล้ว คุณสามารถ เป็นลูกค้าเราได้หมดเลยครับ ความทรงจำอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆของใครสักคนหนึ่งแต่ในมุมมองผมแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เราขอรับหน้าที่ในการดูแลสิ่งสำคัญเหล่านั้น เพื่อที่วันหนึ่งความทรงจำเหล่านั้นมันจะกลับมาเตือนคุณ หรือกลับมาหาใครสักคนหนึ่งจนทำให้เขารู้สึกปลาบปลื้มใจหรือว่านึกถึงคุณได้ แค่คุณมีความสุข เท่านั้นเราก็พอใจแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกว่า MemoLetBank ถือเป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ครับ ใหม่จริงๆในสังคมไทย หรืออาจจะใหม่มากๆในโลกใบนี้เลยก็ได้ เพราะว่าเราทำในสิ่งที่ ผมเชื่อว่าน้อยคน จะทำมันนะฮะ ถ้า สักวันหนึ่ง เมื่อผ่านไปแล้ว สิบ ปีหรือ สิบห้า ปี มีจดหมายฉบับหนึ่งส่งกลับมาถึงคุณ และมันคือตัวคุณเองที่เขียนเอาไว้เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว เพื่อเตือนความทรงจำบางอย่างของคุณให้กลับคืนมา ผมว่ามันคงจะเป็นอะไรที่วิเศษที่สุดครับ ที่มันทำให้คุณไม่ลืมความทรงจำเหล่านั้น ความทรงจำของคุณให้เราดูแลครับ MemoLetBank ธนาคารเก็บความทรงจำ